สวัสดีค่ะ นัทนะคะจากสยามนิรมิตภูเก็ตนะคะ ขออนุญาตแจ้งอัปเดต นิดนึงในส่วนของสยามนิรมิตภูเก็ตตอนนี้เรากำลังจะกลับมาเปิดแล้วในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะคะ อยากจะขอฝากทุกท่านให้เป็นกำลังใจกับสยามนิรมิตซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศในการที่จะประกาศความเป็น ประเทศไทยในส่วนของความเป็นไทยทุกอย่าง วัฒนธรรม ตามคอนเซ็ปต์ที่ว่า World Class Culture Entertainment นะคะ ส่วนของสยามนิรมิตภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เราพร้อมมากในส่วนของการให้บริการไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคนไทย แล้วก็ลูกค้าต่างชาตินะคะ วันที่ ยี่สิบ ตุลานี้สามารถเจอกันได้ที่สยามนิรมิตภูเก็ตเลยค่ะ การแสดงของสยามนิรมิตเปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันอังคารเท่านั้นนะคะ การแสดงจะมีวันละเพียงหนึ่งรอบ เป็น show time อยู่ที่สองทุ่มครึ่งในโรงละคร แต่ว่าในส่วนของ park เราจะเปิดตั้งแต่ตอนห้าโมงครึ่งตอนเย็นเป็นต้นไปค่ะ กิจกรรมด้านในอย่างที่หลาย ๆ ท่านอาจจะทราบแล้ว แต่นัดขออนุญาตแจ้งให้อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะมีในส่วนของหมู่บ้านไทยสี่ภาค อายุร้อยปี ซึ่งเป็นไฮไลท์หลัก ๆ ที่อยากจะให้ทุกคนได้สัมผัสนะคะ หลังจากนั้นเราจะมีในส่วนของกิจกรรม pre-show ที่ลานแสดงด้านนอก ซึ่งลูกค้าทุกท่านสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการรำกับนักแสดงได้สัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนั้นๆ หลังจากนั้นนอกเหนือจากนี้เราก็จะมีในส่วนของภัตตาคารนะคะ อาหารขอแนะนำอาหารนิดนึง จะเป็นในส่วนของ International Buffet แล้วก็จะมีไฮไลท์อัปเดตเพิ่มเติมในซีซั่นในฤดูกาลนี้ที่เรากลับมาเปิดใหม่เป็นในส่วนของไฮไลท์ในส่วนของสตรีทฟู้ดนะคะ เรานำในส่วนของอาหาร ขึ้นชื่อของประเทศไทยสตรีทฟู้ดขึ้นชื่อของประเทศไทย สิบ อย่างมารวมไว้ที่นี่ ดังนั้นอย่าพลาดในส่วนของตรงนี้นะคะ ต่อจากนั้นก็คือในโรงละครที่นัดแจ้งเมื่อกี้ ก็ show time จะเริ่มต้นที่สองทุ่มครึ่งจนถึงสามทุ่มห้าสิบ ใช้เวลาในการแสดงอยู่ที่ แปดสิบ นาที การแสดงในโรงละครจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมมีแสงสีเสียงจัดเต็ม มีเอฟเฟกต์อลังการมากๆ ซึ่งขออนุญาตไม่บอกตรงนี้อยากให้ทุกคนมาเซอร์ไพรส์ในวันที่เราจะเจอกัน ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ